สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่คลิปวิดีโอประจำวันของผมอีกครั้งนะครับผมบุรินทร์ จันวิชัยเจ้าเก่าเจ้าเดิมนักธุรกิจออนไลน์และโค้ชสอนการทำการตลาดให้กับทีมงานและบุคคลทั่วไป นะฮะสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะพูดในเรื่องหัวข้อที่ชื่อว่าคนสำเร็จมักทิ้งร่องรอยทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ต้องบอกงี้นะครับว่าคนที่ประสบความสำเร็จแต่ละคน ไม่ใช่ว่าเขาเกิดมาปุ๊บแล้วประสบความสำเร็จเลย ไม่ใช่นะฮะคนที่ประสบความสำเร็จเขาต้องผ่านสิ่งสิ่งหนึ่งครับที่เรียกว่าคนล้มเหลว หรือคนที่ไม่ประสบความสำเร็จมาก่อนอย่างที่หลายๆคนเคยได้ยินนะครับที่เขาบอกว่าคนเก่งเริ่มต้นจาก การเป็นคนโง่ มันไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดหรอกครับ ทุกคนครับตอนเริ่มต้นก็ไม่เก่งด้วยกันทั้งนั้นแหละก็ไม่รู้ด้วยกันทั้งนั้นแหละ แต่เมื่อพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเขาก็เลยเก่งคนสำเร็จก็เช่นเดียวกันครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีปุ๊บเขาสำเร็จเลย ถามว่าทำไมผมถึงต้องพูดในหัวข้อนี้เพราะว่ามีหลายคนครับมาชอบบอกกับผมว่าเขาอยากประสบความสำเร็จนะแต่ถ้าเกิดไม่มีทุนก็จบ ไม่มีทุนทำอะไรไม่ได้ ฐานะไม่ดีทำอะไรไม่ได้ผมอยากจะบอกงี้ว่าคนจนอ่ะ ไม่มีโอกาสสำเร็จหรอผมบอกเลยว่าไม่ใช่นะฮะคนที่ประสบความสำเร็จถึงแม้ว่ามันไม่ใช่เป็นของทุกๆคนแต่คนประสบความสำเร็จมาจากที่ไหนก็ได้ จำคำผมไว้นะครับว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมาจากที่ไหนก็ได้เพื่อนๆเองก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ถ้าเพื่อนๆเอาจริงถ้าเพื่อนๆมีวิสัยทัศน์ที่ดีถ้าสมมุติว่าผมได้ยินเพื่อนๆบอกว่า ถ้าไม่มีทุนก็จบทำอะไรไม่ได้หรือถ้าไม่มีความรู้ไม่เก่งเรียนน้อยก็จบ เด็กไปแก่เกินก็จบ ทุนทรัพย์ไม่ถึง ฐานะไม่รวยก็จบคนรวยทำอะไรก็ได้คนรวยเขาก็เอาเงินไปต่อยอดได้เขาก็มีต้นทุนมากกว่าเราเขาทำอะไรก็ได้ไอเรามันจนไงทำอะไรไม่ได้สำเร็จไม่ได้หรอกคนเหล่านี้คือคนที่ยังไม่เคยเรียนรู้ชีวประวัติของคนที่ประสบความสำเร็จมาก่อนถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยเคยศึกษาชีวประวัติของคนที่ประสบความสำเร็จแต่ละคนอย่างดีนะฮะเพื่อนๆจะเห็นว่า ในวันที่เขา ยังไม่สำเร็จเขาก็แล้งแค้นเหมือนเรานี่แหละ เขาก็ไม่ใช่เทวดามาจากไหนหรอก ว่าทำไมเขาถึงสำเร็จได้ล่ะผมถึงบอกไงว่าคนสำเร็จเขามักทิ้งร่องรอยไว้เสมอ เราอย่ามองวันที่เขาประสบความสำเร็จดิลองมองวันที่เขายังไม่ประสบความสำเร็จสิว่าเขามีอะไรบ้างหลายคนครับที่ประสบความสำเร็จทั้งในประเทศไทยและก็ทั่วโลกมีหลายๆคนที่เขียนชีวประวัติของตัวเองให้เราได้ศึกษากันทั้งคนที่จนที่สุดบ้านแทบจะไม่มีอะไรจะกินเรียนรู้น้อยปริญญาตรีไม่จบเด็กเกินไปแก่เกินไป ก็มีให้ประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายทำไมเขาถึงทำได้ล่ะ ถ้าสมมติว่าเรายังบอกว่าเพราะนู่นเพราะนี่เพราะนั่นแล้วเป็นข้ออ้างของเราแล้วเราจะไม่ประสบความสำเร็จ ไอ้อย่างเงี้ย ผมบอกเลยว่า mindset ของเพื่อนยังไม่ผ่านถามว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จในปัจจุบันเนี่ยในวันที่เขาเริ่มต้นทำสิ่งอะไรใหม่ๆ หรือเริ่มต้นที่จะพิชิตความสำเร็จเนี่ยเขาก็ไม่ต่างอะไรกับเราเท่าไหร่หรอกบางคนแรงแค้นกว่าเราด้วยซ้ำบางคนมีโอกาสน้อยกว่าเราด้วยซ้ำ แล้วถามว่าทำไมเขาถึงสำเร็จได้ล่ะ เราต้องมองอย่างนี้นะครับเราต้องหาหลักฐานใหม่ให้กับตัวเอง ลองไปหาชีวประวัติของคนที่ประสบความสำเร็จดูคนที่มีชีวิตในวันที่เขาเริ่มต้นเนี่ยมันใกล้เคียงกับเราแล้วศึกษาว่าเขาทำยังไงความสำเร็จอ่ะมันทำง่ายมาก แค่ไปศึกษาว่าเขาทำยังไงเขาคิดยังไงมีวิธีการยังไงก๊อปปี้วิธีคิดของเขาว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนี้ทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นเท่านี้เอง เราก็จะประสบความสำเร็จอย่างเขา ที่เราไม่ประสบความสำเร็จเพราะเรากำลังก๊อปปี้ แบบของใครอยู่ล่ะครับเรากำลังก๊อปปี้รุ่นพี่ที่ใช้ชีวิตไปวันๆหรือเปล่าล่ะถ้าเราเห็นคนคนนั้นเป็นไอดอลชีวิตเราก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ เพราะเรากำลังก๊อปปี้วิธีคิดของเขาอยู่ผมพยายามจะอ่านชีวประวัติของคนที่ประสบความสำเร็จอยู่เสมอ เพื่อผมจะได้ก๊อปปี้สิ่งที่เขาเป็นนะฮะ ไม่ได้ก๊อปปี้วิธีการนะครับเป็นการก๊อปปี้วิธีคิดว่าเขาคิดยังไงในวันนั้นในวันที่มีอุปสรรคอย่างนั้นในวันที่เขาล้มเหลวอย่างนั้น เขาคิดยังไงเขาถึงมีวันนี้ได้เพราะฉะนั้นการอ่านชีวประวัติของคนที่สำเร็จแต่ละคนนั้นสำคัญครับเพราะในชีวประวัติของเขามันจะแฝงไปด้วยวิธีคิดถ้าเกิดเราคิดได้อย่างเขาเราก็จะประสบความสำเร็จอย่างเขาครับส่วนวิธีการเราสามารถที่จะเรียนรู้เพื่อสร้างวิธีการของตัวเองได้นะฮะวิธีการเนี่ยมันไม่ฟิกอยู่แล้ว มันศึกษาง่ายแต่ถ้าเกิดว่าเรามีวิธีคิดที่เหมือนเขามีวิธีคิดอย่างเขา และมีวิธีคิดที่ผ่านเดี๋ยววิธีการดีๆมันจะตามมาเองเพราะฉะนั้น คนสำเร็จทุกคนเขาทิ้งร่องรอยเสมอ แล้วอย่ามองในวันที่เขาประสบความสำเร็จแล้วแต่จงมองวันที่เขาเริ่มต้นพิชิตความสำเร็จเพราะเขาก็ไม่ต่างอะไรกับเราเท่าไหร่หรอกเขาก็มีหนึ่งสมองสองมือเหมือนกับเรานี่แหละ สิ่งที่เรากำลังคิดว่าเราทำไม่ได้หรือเป็นไปไม่ได้นั่นคือข้ออ้างของเราครับ ข้ออ้างที่ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จ แปลกนะครับเรามักมีข้ออ้างให้กับความล้มเหลวของเราแต่ไม่ค่อยมีข้ออ้างไหนที่มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จอ่ะ ก็แปลกนะสุดท้ายแล้วเราอยากประสบความสำเร็จจริงๆหรือเปล่าล่ะ ถ้าอยากประสบความสำเร็จจริงๆเลิกหาข้ออ้างครับแล้วลงมือทำสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียดีๆจากการฟังคลิปนี้ของผมนะครับ สวัสดีครับ